สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กลับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับ FC หลายๆท่านนะครับ ให้มาติดตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่อจ่อยนะครับ พ่อจ่อยคนฝันแม่นนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ พ่อจ่อยเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อจ่อยนะครับเพิ่นโชคดีได้ 300,000 นะครับ สำหรับในงวดวันที่ 1 นะครับ เลขของพ่อจ่อยนะครับ จะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลบ่นะครับ ไปติดตามกันเด้อครับเด้อ เพราะว่า FC หลายๆท่านนะครับ ให้ไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อจ่อยนะครับ ไปติดตามนำกันเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณนะครับ โชคชัยชาแนลนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันของคุณพ่อจ่อยนะครับ คนฝันแม่น
พี่น้องก็บ่เห็นนำละบาด
เออ บ่
โซ่บ่ได้
เพราะว่า
ถืกจักแสน
ถืกบนล่างสุบินเนาะ
300,000 บ่พ่อ
300,000 เลขสองตัว หกบิน หกบินว่า
60 กับ 29 ไว้นี่เนาะ
เก้ารถ
ขอสักพ่อจ่อยนี่นะ
300,000 600,000 อุ้ย
เอา หกบิน หกบินบนล่างมันก็บิน
หกบินก็ 60,000 แล้ว
คือเอาให้เบิ่งนี่แหละ
บินละหมื่นละหมื่นเนาะ
พี่น้อง
แล้วนี่โค้งสุดท้ายนี่
ปฏิว่าพ่อจ่อยขี้คุย
มานั่งโลดบัดนี้
เดี๋ยวสิว่าบ่บอก คันไปท้ายแล้วเฝ้าไปซื้อ
นี่บ่
มีคำเด็ดพร้อมบ่พ่อ คำคมพร้อมบ่
โอ้ย บ่หลายผู้หลายหางซ้ำ
เดี๋ยวเสียบ่บอก
มาแม่พ่อจ่อยเหรอดิ
ให้เพิ่นอันนั้นก่อนแม่ง
เตรียมหยัง
มานั่งเว้าสู่พี่น้องฟังนำตัว
บอกไปนำ บอกไปนำ ผู้ที่ท้ายก็
แล้วแล้ว
ท้ายไปนำ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ เอฟซีทั้งหลายแหละ ผู้ใดได้แน่บ่ได้หลาย
พ่อจ่อย
พ่อจ่อย
นี่ตัวนั่นพ่อจ่อยตัดฮ้อนลง เด็กน้อยหัวทบมือนี่ก็ซื้อถืก
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
พันธิว่าบ่เห็นเนาะพ่อจ่อย
เดี๋ยวพันธิว่าบ่เห็น
ค่ะ
560 บ่พ่อ
แม่น
60 พร้อม
ไปไส
ตัวเน้น
ไปไสก็บ่ พ่อจ่อยบ่ไป พ่อจ่อยยืนอยู่แค่ 89 กับ 60 เท่านั้น
จ้า พอแล้วจ้า
บาดนี้พ่อจ่อยสิเว้าความฝันให้ฟัง
ฝันแล้วแม่นบ่พ่อจ่อย
แม่น ครับ ความฝันต่องวดนี่แม่นแล้วก็คิวพร้อม พ่อจ่อยพายถุงกระเที่ยวเหลียงไปครับ กับปืนบอกหนึ่งครับ
ปื
นแก๊ปบอกหนึ่งครับ พายไปพายไปเลยย่างไปเลยไปเห็นรถ 10 ล้อ จอดเฮียงกันอยู่สามคัน มานี่บักหาหนึ่งได้ยางมาอุ้ยเจ้าพายปืนมั่งได้ตำรวจสิจับเจ้าดิจุจ้อยว่าซั่นเขาว่าน่ะโอ้ยจับบ้างเลยดอก
อืม
อีหลีเขาจับอีหลีมาปืนว่าซั่นเขาจะเอาไปเสี่ยงไว้ให้ว่าซั่น มันกลับมาปลดปืนออกจากบ่าพ่อใหญ่จ้อย ไปเสี่ยงแม่มันจังได๋ค่อยเอาไปห้อยไว้ข้างรถ10ล้อแม่
เสียงตี
อืม
เสี่ยงแม่งบอกว่าซั่นซั่นดอกว่า นี่ล่ะมันบ่เห็นหรอกเอาไว้นี่ล่ะว่าซั่น เอาไว้เทิงรถ10ล้อล่ะว่า
คือเสียงมีปริศนาแต่เนาะ
เอาเสียงจังซั่นกันว่ามึงว่าดีแล้วก็ดีตัวซั่นดอกเอาไว้ห้อยไว้ข้างรถ10ล้อ รถ10ล้อนั่นสิมีคนเต็มอัดยัดเทิง3คัน พ่อจ้อยก็เลยสียองๆไปถามมึงเอ้าพวกเจ้าไปไสว่างใด เขาไล่ออกงานว่าซั่น
ครับ
มีแต่ไม่ยิ่งกว่าจ้อย เขาไล่ออกงานไปถามคันนี้ก็ว่าไล่ออกงานไปถามคันนี้ก็ว่าไล่ออกงาน ไปถามคันนี้ก็ว่าไล่ออกงาน เลขสิออกอีหลี อย่าว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเลขออกอีหลีก็จังจะเบิ่งว่ามันสิออกอีหลีหรือออกอีเหลน
ครับ
ไปถามกันได้กับว่าอะไรออกงาน
ไล่ออกงานป่านนี้พ่อจ้อยก็เลยกลับขึ้นมาหาบางนั้นบางนั้นก็ยืนอยู่หั่นล่ะพ่อจ้อยก็เลยย่างกลับขึ้นมาหนทางเก่าล่ะ
ครับ
ย่างมาเลยเห็นหมา ไล่กัดไก่อยู่บัดนี้ ถือกันบนข้างล่างอีกแล้วงวดเนี่ย
อืม
กัดไก่กัดบ่เป็นกัดแม่มันดิกัดลูกมันตัวน้อยๆบอยไหมแหม
ครับ
จับกัดทั้งขาสองขาจับขึ้นมาเสียซีดบบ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  บัดนี้พ่อจ้อยได้แล่นไปไล่แล่นไก่น้อยตาย ไก่น้อยตัวนั้นก็บลง มันก็แล่นหนีมา พ่อจ้อยเลยไปจับบอกไก่น้อยนะ จับขึ้นมาบ่มีหมองหมากัดขากับบ่บาดบ่หยังพ่อจ้อยก็เลยมาเป่าเป่ามันเลยขึ้น
บ่ตาย
บ่ตายนี่ละเลข จุดจบก็คืออยู่นี่เลขสิออกทั้งบนทั้งล่าง เลขปืนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งบน พ่อจ้อยว่ารถ
ปืนนี่ก็58
บนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ก็จังเถอะเบิ่งว่าซีมันมาแต่ไสว่าเลขนั้นมันมาแต่ไสเอามาจากนี่เบิด
ผู้เพิ่นเคยตีถือเพิ่นตีไปนี่
เอามาจากความฝัน ยังครับ
มันได้เว้าสู่เพิ่นฟัง
ก็เพิ่นสิเห็นคลิปแล้วเพิ่นก็สิโทรมาหาพ่อจ้อยโลดดอก
โอ้
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันโทร
สองตัวนี่คือบ่อยู่น้ำหมู่พ่อจ้อย
จักมันเป็นจังไดบ่นี่
นั่นมีปริศนาอีกแล้วพ่อจ้อย
<laughs>
ปริศนาดินี่
จักมันเป็นจังได
เลขตามมาพ่อ89กับ50
ฟังคักๆฟังความฝันพ่อจ้อยคักๆแล้วเอาไปตีเอาครับหาลังเที่ยวพ่อจ้อยก็ตีบ่ถือเขียนบ่เลขแขวยายเขียวดำ ยายเชียงใหม่เชียงรายนี่เราเลยว่าระวัง392มันออกอีหลี แล้วเว้าอีหลีแล้วมันออกอีหลี แล้วว่ามันเฮ็ดจังไดก็สร้างเลขหนูแล้วว่า เลขหนูนี่ปิ้นหัวลงนี่ หัวมันปิ้นหัวลงนี่ หนูสามตัวตายตัวหนึ่งนี่มันจะเป็นตัวอื่นบ่ได้แล้วว่าเป็น60 ล้านเปอร์เซ็นต์เราบอกเลย
โอ้เขาก็เก่งเถอะ
เก่งเด้ดีเนาะถือดี
ทำไมถ้าสิบ่ตีเป็นหนึ่งบ่หนู
เราบอกว่าเป็นเลขล่างอีกต่างหาก
หนูก็เป็นหนึ่งแหละ
ก็นอนหนูเนาะ
มันตกลงมา
ก็สิมีวิธีตีของเราอยู่
แต่ว่าเลขย่ายเขียวดำนี่เป็นเลขพานนี่เราว่าเป็นเลขบนเราบอกพ่อจ้อยว่าเป็นเลขบน ก็เป็นเลขบนอีหลี คือเราว่าอีหลี แต่ว่าย่ายได้ยินแล้วก็เฝ้าตี
ฝากส่งมาให้นะเตี้ย
เฝ้าตีแล้วเฝ้าส่งมาให้พี่น้องเฮามีความสุขเบิดทั่วประเทศไทยครับ
ตีแล้ว ส่งมาเด้อคุณแม่ FC รออยู่จ้า
แอดมินก็รอคือกันเด้อ
เราอยู่ เราอยู่
พ่อจ้อยก็ตีซ้ำนี่ละตีซ้ำเห็นนี่ละแต่ว่าพ่อจ้อยหักหลายก็คือ583
โอ้
มักตัวนี้บอกพ่อ
มักหลาย
มักตัวนี้
พ่อจ้อยนะค่ะ83
ไปนะพ่อจ้อยครับผู้ใดอยากได้เงินผู้ใดบ่อยากได้ก็อยู่ซื่อๆแขวเทิง บ่ต้องว่าพ่อจ้อยคุยบ่ต้องว่าจังซั่นจังซี่
ตัวใดไปน้ำพอจอยน่ะ
583ครับ
สองตัวเดี๋ยวพ่อจ้อย
สองตัวก็คือ8358ครับ ตัวพ่อจ้อยมัก
83กับ 58
แม่นเฮ็ดจังไดก็บ่หนี มันเป็นหยังก็ให้เป็น583บักพ่อไส้นั่น มันเอาปืนน้ำพ่อจ้อยไปครับบักพ่อไส้มันก็ต้องเป็น5ครับ
ครับ
รถ10 ล้อจอดอยู่3คันครับ ปืนมันก็ต้องเป็น8คันมันบ่เป็นตัวนี้คันมันเป็นบ้ามันก็สิออก108มันสิออกน้ำรถ10 ล้อ
อันนี้คือพ่อ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่คิดว่ามันสิออกตัวนี้
บ่ทันได้ตีไปตัวนั้น
แมน
อันนี้คือพ่อจ้อยตี
แมนครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็ต้องให้เห็นกับหูกับตา
ค่ะ
ให้เป็น นิมิตที่ดีให้เป็นนิมิตแกล้งเขาขาวๆนี่คันสิไปคิดว่ากูฝันยังไงเมื่อคืนนี่บ่แมน
เพราะว่ามันกับยังหลายมืออยู่เนาะพอจอยเนาะ
คันพ่อกำการนี่บ่เอามาแม่นบ่พ่อจ้อย
แมน บ่ คันเลขที่ถือพ่อจ้อยบ่ฝันสุมสีสุมหา คือฝันในคืนต่องวด2
ฝันนี่
มื้อเท่านั้น
ฝันนี่ชื่อได้เป๊ะเลยแม่นบ่พ่อจ้อย
ก็จื้อได้เปแล้วก็คือออกเลยเลขออกอีหลีไปจังเถอะเบิ่ง ว่าเลขพ่อจ้อยสิออกอีหลีบ่เลขสองคู่นี่
ครับ
ค่ะ
38กับ58พ่อจ้อยฟันทุ่งเลยยายได้ยินแล้วว่าเลขสิออกตัวใดยาย เจ้าฟังข่อยฝันแล้วนี่ ยายเชียงใหม่เชียงรายครับ
ครับ
เป้ามา FC กำลังถ่ายอยู่หรือว่ามันสิมา คือของพ่อจ้อยก็ได้ พ่อจ้อยนี่ สิซื้ออยู่สองคู่เดี๋ยวจะว่าพ่อจ้อยลักซื้อพ่อจ้อยสิซื้อ358ตัวหนึ่งเด้อ
โอ้
358
แมน
358ก็3583ล่ะพ่อจ้อย
แมนครับ
ตัวเดียวกัน
แต่ว่า ห้าลังเทียมันบ่ตรงตัวมัก
ค่ะ แต่ว่า FC ก็ พิจารณาเอา
มันคือมาดูแท้เสียที่สามมันสิมาอีกบ่งวดนี่
อืม
เออ คันมันมาอีกเนี่ยมันสิเป็น5เป็น385รถเดี๋ยวนี้ มันก็มาดูกี่ยังก็ดอกกระเดียแท้เบิดปีบ่จุดตลอดปีตลอดชาติบ่รักร้อยก็ได้
สามบ่หนีบ่ติ
เขาล่ามไว้แล้วพ่อ
สิแม่นตัว
ไหนเรา เอาพ่อจ้อย
เอาเด้อผู้ใดอยากได้เงิน แต่จะปากเว้าค่อยๆเจ้ามือสิได้เงิน
อ๋อพี่น้อง
แต่นี่พ่อจอยก็เก็บเงินบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้
อย่าพูดดัง
แม่น
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
ย
อย่าเบาแห้ง เฝ้าไปหาซื้อไว้ครับ
ถืออีหลีพ่อจอย
8385ตัวพ่อจ้อยมัก583
พ่อจอยเน้นพ่อจอยย้ำ
ไปเฝ้าไปบายมันเฝ้าไปดึงมัน
พ่อจ้อยมั่นใจหลายปานใดงวดนี้ครับพ่อจ้อย
เบิดเลยมีเท่าไรเอาเบิดเลย
มีเท่าไรมั่นใจ
แมนครับเบิดเลยบ่ต้องทดบ่ต้องง้อไว้
คันว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันน้อยอันบ่
แมนครับ เพราะว่าเฮ็ดจังไดพ่อจ้อยกับบ่หนีจากเลขซุ่มนี่เลขเจ้าของหนึ่ง ขั้นแจ้งแจ้งขาวๆสิพ่อจ้อยว่าถูกแน่นอน
ตัวได้พ่อถือพ่อ
583
583อ๋อแคปหน้าจอได้ครับพี่น้อง
583 583
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอารอแป๊บนึงครับพ่อจ้อย สัญญาณก็บ่ดี